เคยสงสัยไหมคะว่าคำตัดสินของศาลแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมคนในสังคมไปได้ขนาดไหน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ผ่านเคสที่ดังมากๆในจีนเลย ชื่อคดีคุณยายหนานจิง มันสะท้อนมิติทางจิตวิทยาบางอย่างที่แบบซ่อนอยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยนะคะ
ใช่ครับ กรณีนี้นี่น่าสนใจมากจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเอ๊ะศาลตัดสินผิดหรือเปล่า แต่มันกลายเป็นกรณีศึกษาเลยครับว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ยบางทีมันอาจจะถูกใช้คล้ายๆ เป็นเครื่องมือส่งสัญญาณ เพื่อควบคุมสังคมทางอ้อมได้เหมือนกัน
โห ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลงรายละเอียดเคสนี้กันหน่อยดีไหมคะ เรื่องมันเป็นมายังไงนะ
ครับ ย้อนไปปี 2006 ที่เมืองหนานจิงประเทศจีน มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเผิงหยู เขาเจอคุณยายท่านหนึ่งชื่อเย่จุนเหมย ล้มอยู่กับพื้น เขาก็เลยรีบเข้าไปช่วยพยุงตามปกติ
ค่ะ การช่วยเหลือคนล้มก็ดูเป็นเรื่องปกตินี่คะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อ
ปรากฏว่าเรื่องมันพลิกครับ คุณยายกลับบอกว่าคุณเผิงหยูนี่แหละ คือคนที่เดินมาชนจนแกล้มลงไป
อ้าว กลายเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ แล้วเรื่องก็ไปถึงศาลชั้นต้น ซึ่งจุดที่ทำให้สังคมช็อกมากๆ ก็คือคำตัดสิน ศาลตัดสินให้คุณเผิงหยูแพ้คดีครับ ต้องจ่ายค่าเสียหายให้คุณยาย
แพ้เหรอคะ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาไปช่วยแล้วศาลให้เหตุผลว่ายังไงคะ
เหตุผลนี่แหละครับที่เรียกว่าช็อกสังคมมาก ศาลให้เหตุผลทำนองว่าตามสามัญสำนึกของคนทั่วไปน่ะถ้าไม่ใช่คนที่ชนเขาเองอ่ะก็คงไม่มีใครที่จะแบบใจดีเข้าไปช่วยถึงขนาดนั้นหรอก
ฮะ เดี๋ยวสิคะ นี่คือเหตุผลของศาลจริงๆเหรอคะ ตรรกะแบบนี้เนี่ยนะ
ประมาณนั้นเลยครับคำตัดสินกับเหตุผลแบบนี้ มันสร้างความงุนงง ความไม่พอใจ แล้วก็สั่นคลอนความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของคนจีนอย่างรุนแรงเลยครับตอนนั้น
โอ้โห นึกภาพออกเลยค่ะ แล้วผลกระทบหลังจากนั้นล่ะคะ มันส่งผลต่อสังคมยังไงบ้าง
ผลกระทบมันน่ากลัวกว่าที่คิดครับ กลายเป็นว่าหลังจากคดีนี้เนี่ยผู้คนในสังคมจีนจำนวนมากเลยนะ เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วยคนแปลกหน้าที่เจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกเลย
เพราะกลัวว่าจะโดนแบบคุณเผิงหยู
ใช่ครับ กลัวว่าจะกลายเป็นผู้ต้องหา กลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำ กลัวโดนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย มันไปกระตุ้นสิ่งที่นักสังคมวิทยาเรียกว่า ปรากฏการณ์ผู้ยืนดู หรือ bystander effect ให้มันรุนแรงขึ้นไปอีก
อ๋อ ที่แบบว่าเห็นคนเดือดร้อน แต่ไม่มีใครช่วย เพราะคิดว่าคนอื่นคงช่วยหรือไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
ถูกต้องครับ ปกติมันก็มีอยู่แล้ว แต่คดีนี้มันเหมือนไปเติมเชื้อไฟทำให้ความลังเลความกลัวเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมาก กลายเป็นความไม่ไว้วางใจกันในสังคม
คือคำตัดสินเดียวแท้ๆนะครับ แต่มันส่งแรงกระเพื่อมทางจิตวิทยาไปทั่วสังคมเลย เกิดเป็นวิกฤตความเชื่อใจกันเลยทีเดียว
ฟังแล้วน่ากลัวจังค่ะ มันเลยทำให้ต้องกลับมาคิดนะคะว่า นี่มันเป็นแค่ความผิดพลาดส่วนบุคคลของผู้พิพากษาคนนั้น หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่แบบซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่า
ครับ ก็มีการวิเคราะห์ในมุมที่เรียกว่ากฎหมายเชิงจิตวิทยา psychological jurisprudence ซึ่งมองไปไกลกว่านั้น เขามองว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเป็นความจงใจหรือไม่ก็ตามนะ ของโครงสร้างอำนาจรัฐ ที่ต้องการจะส่งสัญญาณบางอย่างผ่านคำพิพากษานี้
สัญญาณแบบไหนคะ
อาจจะมองได้ว่าเป็นความพยายามลดทอนการรวมกลุ่มช่วยเหลือกันเองของประชาชน คือการที่คนมาช่วยกันเองเนี่ย มันอยู่นอกการควบคุมของรัฐ รัฐอาจจะไม่ชอบ
หมายความว่าทำให้คนรู้สึกว่าการทำความดีนอกกรอบที่รัฐไม่ได้สั่งเนี่ย มันเสี่ยงนะ ต้องพึ่งกลไกของรัฐเท่านั้นอะไรแบบนี้เหรอคะ
ก็เป็นไปได้ครับ มันเหมือนกับการบีบทางอ้อม ให้คนต้องหันไปพึ่งพาระบบของรัฐมากขึ้น ช่วยตอกย้ำอำนาจรัฐไปในตัว แล้วก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนไกลๆว่า เฮ้ย การแสดงน้ำใจช่วยเหลือกันเองเนี่ย มันอาจจะนำปัญหามาให้ได้นะ อยู่ในกรอบที่รัฐวางไว้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นการตีความไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ชัดเจน แต่ผลลัพธ์ทางพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงในสังคมจีนตอนนั้น มันก็ชี้ไปในทิศทางนั้นพอสมควร
โห เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้พอลองย้อนกลับมามองที่บ้านเราประเทศไทยเราล่ะคะ ถึงแม้จะไม่มีคดีไหนที่ดังเปรี้ยงปร้าง แล้วก็ส่งผลกระทบชัดเจนเท่าเคสคุณยายหนานจิง แต่ก็มีคำถามเรื่องกฎหมายพลเมืองดีหรือ Good Samaritan Law อยู่เรื่อย ๆ เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เรามีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 374 ที่บอกว่าถ้าเห็นคนอยู่ในอันตรายถึงชีวิต แล้วเราช่วยได้แต่ไม่ช่วยเนี่ยมีความผิด อันนี้มี
ค่ะแต่กฎหมายที่ออกมาปกป้องคนที่เข้าไปช่วยโดยสุจริตล่ะคะ มีไหม
นั่นแหละครับ ประเด็นคือเรายังไม่มีกฎหมายที่เขียนไว้ชัดเจนมากๆ เพื่อคุ้มครองคนที่เข้าไปช่วยโดยตรง ว่าถ้าเกิดความเสียหายตามมาโดยที่เขาไม่ได้ประมาทร้ายแรงหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเขาจะไม่ต้องรับผิดหรือรับผิดอย่างจำกัด ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนไทยเองก็ ลังเลเหมือนกัน ไม่กล้าจะเข้าไปช่วยใครอย่างเต็มที่ เพราะก็แอบกลัวเรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมายที่อาจจะตามมาได้
แปลว่าสำหรับคนที่เรียนกฎหมายหรือทำงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องมองให้ลึกกว่าแค่ตัวบทกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ
จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ต้องเข้าใจมิติทางสังคม มิติทางจิตวิทยาที่กฎหมายและคำพิพากษา มันส่งผลกระทบออกไปด้วย นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย คำพิพากษา มันไม่ใช่แค่การเอาตัวบทมาปรับใช้กับข้อเท็จจริง แต่มันสร้างบรรทัดฐาน มันส่งสัญญาณ และมันก็หล่อหลอมพฤติกรรมของคนในสังคมได้จริง ๆ ดังนั้น เรื่องความเป็นอิสระของผู้พิพากษา ความโปร่งใส การตรวจสอบถ่วงดุลต่างๆ เนี่ย มันถึงสำคัญมากเพื่อรักษาศรัทธาของประชาชนที่มีต่อระบบยุติธรรม และเพื่อให้การตัดสินใจในแต่ละคดีเนี่ย มันคำนึงถึงผลกระทบในภาพรวมด้วย ไม่ใช่แค่ตีความตามตัวอักษรเป๊ะๆอย่างเดียว
เป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า นอกจากการที่เราจะไปแก้ไขปรับปรุงตัวบทกฎหมายให้มันดีขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างคะ อาจจะเป็นเชิงวัฒนธรรมหรือโครงสร้างสังคมอื่น ๆ ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศให้คนในสังคมเรา กล้าที่จะแสดงน้ำใจช่วยเหลือกันได้อย่างมั่นใจสบายใจ โดยที่ไม่ต้องมารู้สึกหวาดระแวง หรือกลัวผลกระทบด้านลบที่จะตามมาเหมือนในเคสที่หนานจิงนะคะ